มาวันนี้หนูนา จะมานึ่งอุ่นข้าวเหนียว ไม่ใช่นึ่งนะ อุ่น เพราะหนูนา อันนั้นไปแล้ว นึ่งเอ่อนึ่งไว้แล้วก็กว่าจะได้กินเนาะ แก๊สน้อย แก๊สปิกนิก อืม แล้วก็มีฝาปิดด้วยนะ นะคะค่ะ อืม แล้วเราก็รอจนกว่ามันจะนิ่มเลยนะจ๊ะ เดี๋ยวมาเจอกันอีกทีตอนข้าว อุ่นเสร็จแล้วนะ นี่ สวัสดีจ้า วันนี้หนูนาจะพามากิน วันนี้แบบง่ายๆ <laughs> เรียบง่าย เพราะว่า <laughs> ขี้ขี้เกียจออกไปซื้อเนาะ หนูนาหาเสบียงแถวๆในบ้านนี่แหละ กิน แล้วก็หนูหนูนาเอ่อนึ่งข้าวเหนียว อุ่นข้าวเหนียว อุ่นแบบว่านึ่งตั้งแต่เช้าแล้ว แต่จะตีดมือมากเลยเพื่อนๆ ไข่ทอด อยากจะบอกว่า ไข่ทอดอันนี้ดอกอะไรนะ ยอด ยอดผักกุ่ม แล้วก็อันนี้ลวกอะไร หัวปีลวก กระเทียมโทน หอมแดง ใบมะกรูดที่หนูนาปลูกเอง เออไม่ใช่ปลูกเองดิ ซื้อมา ยอดมันแตกออก โอ้ย ใบอ่อนอ้วนรั่วค่ะ เสียงอาจจะดังเลยเพื่อนๆต้องขอโทษขออภัยด้วยข้างบ้าน ใบชะพูหน้าบ้านคือเก่าเด้อจ้า แบบง่ายๆเนาะวันเนี้ย อุ๊ย ติดมือ เพื่อนๆอยากจะสารภาพพิษ มัวแต่คุย ไข่เน่า ไข่อะไร ไข่ไหม โอ้ยหนอ มา ชิมเบิ้ง ไข่ไหม้ก็อร่อยเหมือนกันนะเนี่ย อร่อย น้ำพริกผงธรรมดา ใบมะกรูดอ่อน อร่อย ไข่ไหม้ก็อร่อยเหมือนกันนะเนี่ย หอมแดง ผักกุ่ม ผักกุ่ม ของโปรดหนูนาเลย ติดมือครับ ลืมใส่ไมค์ ตลอดเลยชอบลืมมาลุยต่อ แบบง่ายๆเด้ออยากออกไปซื้อของอยู่แต่หนูนาเหนื่อย กินง่ายๆแบบอีสานบ้านเฮา หอมขึ้นจมูก มันนานแล้วมันเลยดำ เออ อยู่มากก็กินไม่ได้เยอะหรอกเพื่อนๆ หนูนาเพิ่ง เลิกจะขายของ โอ้ยติดมือครับ เก็บพักในบ้านกิน แมงวันเยอะ ไข่ดาดน้ำมัน หอม ขึ้นจมูก ล้างมือแล้วเด้อเพื่อนๆดาร์กไข่ เฮ้ย ต้อง อืม แล้วนะหนูนายเอาตรงนะหิวมากอิ่ม หนูนานลาแล้ว แวะมาทักทายแบบง่ายๆแล้วจ้ะ ยังไงก็อย่าลืมติดตามทางแฟนเพจ Facebook หนูนาสาวโคราชเด้อจ้า ยังไงก็ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะไม่พลาดคลิปต่อไปเด้อจ้า เจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้า เดี๋ยวไปกินต่อ เอาแบบง่ายๆทักทายเนาะเพื่อนๆเนาะสวัสดีจ้า